สวัสดีค่ะจะพามาทำขนมฟักทองทอด เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมแป้งข้าวเหนียวหนึ่งร้อยกรัมค่ะ แป้งข้าวเจ้ายี่สิบกรัม แป้งข้าวโพดยี่สิบกรัม น้ำตาลทรายห้าสิบกรัมค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ ฟักทองนึ่งบดละเอียดหนึ่งร้อยกรัมค่ะ นวดส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ จากนั้นทยอยเติมน้ำเปล่าลงไปห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ จากนั้นพักแป้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ พอครบเวลานำแป้งมาปั้นเป็นก้อนกลมขนาดยี่สิบกรัมค่ะ แล้วนำมาคลุกกับงาแบบนี้ค่ะ คลุกให้ทั่วๆนะคะ จากนั้นนำไปทอดด้วยไฟกลางค่ะ เมื่อแป้งเซ็ตตัวนะคะ ขนมก็จะลอยขึ้นแบบนี้ค่ะ ให้เราใช้กระชอนนะคะ คลึงเบาๆค่ะ คลึงไปเรื่อยๆค่ะ จนแป้งเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทองนะคะ เป็นอันใช้ได้ค่ะ ขนมที่ได้นะคะ ก็จะมีลักษณะกรอบนอกนุ่มในค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นปิดไฟยกออกจากเตาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมฟักทองทอด ทำง่ายมากๆ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ